ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรีออโต้คาร์ที่โชว์รูมศรีสะเกษทีทีออโตโมบิลโดยโชว์รูมที่ผมอยู่จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาว ติดกับถนนใหญ่เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยไกลห่างบิ๊กซีนั่นเอง วันนี้นะครับผมมีรถ SUV ขนาดเล็กนะครับโปรดจองมาแล้วก็โปรโมชั่นแรงได้ส่วนลดเยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมมีพิเศษให้อีกต่างหากนะครับคันนี้ เอาเป็นว่านะครับท่านไหนที่สนใจก็ไปชมตัวรถพร้อมกัน ไป รถที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับ ก็คือ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ Comfort นะครับ ในสีเทาแมชชินเกก็จะมีค่าสี หนึ่งหมื่น บาท สีแดงโซลิคิตันก็จะมีค่าสี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และสีขาวมุก Snowflake White Pearl ก็จะมีค่าสี เจ็ดพัน บาทนั่นเอง รถคันนี้เป็น model year สองพันยี่สิบสอง นะครับ ได้ส่วนลดเยอะเลย ผมทำดาวให้ลูกค้าแสนแปดลูกค้าได้ส่วนลด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งของแถมจัดให้เต็มเลยนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อพี่ธงมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเหลือน้อยเต็มทีแล้วมันหลุดจองมานะครับ ถึงได้ รถคันนี้นะครับ มีอะไรน่าใช้งานขนาดไหนเราไปดูกัน New ซี เอ็กซ์ สาม Comfort คันนี้ การออกแบบก็เป็นแบบ Kodo Design Soul of Motion จิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ เหมือนสิ่งมีชีวิต อ่า ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้เป็นเจน หกจุดห้า กระจังหน้ารูปทรงห้าเหลี่ยม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda อยู่แล้วนะครับ สังเกตได้ว่าโครเมียมตรงนี้เขาจะไม่รับไฟหน้าเหมือน Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ Mazda สอง เขาจะไปถึงแค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเจน หกจุดห้า นั่นเอง ตรงตะแกรงจะเป็นแถวตรง แล้วก็เป็นสีเทาทำให้รถนี้มีความสวยหรู เขาก็จะมาในไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ ตัวนี้จะไม่เป็นวงกลมเหมือน Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ตัวนี้ก็แฉกยาวไปเหมือน ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ คล้ายๆกัน ระบบไฟหน้าเป็นแบบ auto leveling นะครับ ปรับระดับอัตโนมัตินั่นเอง เมื่อปรับสวิตช์ไปที่ auto อันนี้ไฟตัดหมอกนะครับเล็กๆนี่วงกลมนี่สว่างมากเลยทีเดียว แล้วก็ไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันเซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ในรุ่น Comfort ก็พิเศษขึ้นมาเขาก็จะมีโครเมียมเป็นคิ้วเนาะทำให้รถนี้มีความสปอร์ตมากๆเลย ระบบภาพ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดของ ซี เอ็กซ์ สาม นั่นเองเรามาดูในส่วนของล้อกันหน่อย นี่ล้อเขาก็จะเป็นแบบขนาด สิบแปด นิ้ว สีเงินแบบนี้นะครับ ตรงด้านข้างนี่ผมว่ามันเป็นสีเทานะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับบางคนก็ว่าดำแต่ผมว่าเป็นสีเทา สีเทาเงานะครับทำให้รถมีความสปอร์ตมากๆ แล้วก็ฝาครอบปิดเพลาไว้โลโก้มาสด้าเป็นอันนี้หัวน็อต จะไม่เหมือน บี ที นะครับฝา บี ที จะเป็นฝาครอบเลยตอนนั้นจะล้างง่ายอ่าล้อหน้าเป็นดิสเบรกล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนเป็นแบบอิสระ MacPherson strut และเหล็กกันโคลงอ่าสามารถบิดตัวได้ เพื่อให้รถนี่ยึดเกาะถนนได้ดี ตัวนี้ระบบจะเป็นระบบ จี วี ซี อยู่นะครับ ไม่ใช่พัดนะครับ ก็คือ จี วี ซี นี่ก็ดีอยู่ แต่ว่าพัดจะดีกว่านั่นเองนะครับ ขนาดเข้าโค้ง หรือว่าหักพวงมาลัยขึ้นพวงมาลัยนี่เขาจะช่วยเบรกให้นะครับ แต่ว่าพัดจะดีกว่าตัวนี้ ตัวนี้เป็นเพียง จี วี ซี นะครับ เพราะเป็นเจน หกจุดห้า อยู่ คิ้ว ซุ้มล้อทำให้รถมีความสปอร์ตมากๆเลยตอนนี้ก็คิ้วเหมือนกันโครเมียม ลากยาวไปถึงด้านท้าย ระบบเปิดประตูเป็นแบบ smart keyless เนาะ แปดสิบ เซนสามารถกด smart key ได้เลยอ่าไฟเลี้ยวแบบ multi reflector ตัวนี้นะครับ ก็ทั้งบนทั้งล่างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถล่างตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นดำอยู่นิดนึงนะครับดำเสา A เสา B เป็นดำเงา piano black นะครับ ตอนนี้ติดสติ๊กเกอร์ไว้กันขูดนั่นเองอ่าไม้ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบหน่วงเวลาอยู่เนาะแต่ว่าปรับอัตโนมัติอยู่แล้ว ตอนมันปัดปัดอัตโนมัติ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ในส่วนระบบความปลอดภัยขั้นสูงก็จะมีเหมือนกันเนาะเฮ้ยฝุ่นแบบใหญ่มันบวมนิดนึง <laughs> Blind Spot กับ อาร์ ซี ที เอ นะครับ มีให้นะครับ นี่เขาจะเตือนตรงนี้ Advanced Blind Spot Monitoring กับ Rear Cross Traffic Alert นะครับ เตือนตรงกระจกตรงข้างตรงนี้ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยนะครับ ระบบกันสั่นสะเทือนด้านท้ายมีอะไรนะครับ หรือว่าด้านหลังเนาะ ก็จะแบบ torsion beam นั่นเองนะครับ เหมือนมาสด้าสอง ไม่รู้ว่ากล้องผมซูมได้ไหมนะครับ เป็นแบบ torsion beam ท่อจริงทั้งสองอันนะครับ ไม่ใช่ท่อหลอก เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ รุ่น Comfort ไฟทับทิมทั้งสองฝั่งนะครับ ไฟทับทิมมีให้อันนี้ในส่วนของไฟทับทิม ที่มันกระพริบกระพริบอยู่ก็คือไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับ เป็นแบบ multi reflector อ่ากล้องมองหลังมีให้อยู่แล้ว เพราะเป็นรุ่น Comfort นั่นเอง ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบน แล้วก็มีครีบฉลามให้นะครับ ตัวนี้ ด้านท้ายก็จะมีเรดาร์เหมือนกันนะครับ ตรงเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ใต้ไฟท้ายเรดาร์ Blind Spot กับ อาร์ ซี ที เอ จะใช้เรดาร์สองตัวนี้ตรวจจับรถนะครับ สีเทา Machine Grey มันดูแล้วไม่เด่นนะครับ ผมว่าแต่ว่ามันก็ดูเป็นสีคลาสสิกแบบว่าเก่ายากนะครับ เขาบอกว่าเหมือนดาบซามูไร ตรงที่โดนแสง ก็จะเงาตรงที่มืดก็จะเหมือนสีเทานี่แหละ เหมือนคมดาบ มันก็จะมีตรงที่โดนโดนแสงกับไม่โดนแสงนะครับ ดาบซามูไรของญี่ปุ่น อันนี้ก็คิ้วมีให้รอบคันนะครับ สวยงามครับผม ราคาต่ำกว่าล้านนี่ หายากครับผมได้ suv เลยนะครับ ไปขับ มาดูในส่วนของภายในกันนะครับ เริ่มต้นจากตรงขอบประตูตรงนี้นะครับ จะเป็นหนังสีดำได้สีขาวนะครับ ตรงนี้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหนังสีเทา เป็นหนังแล้วก็ได้สีเทานะครับ นี่โครเมียม เป็นโครเมียม ในส่วนเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้หกทิศทาง Memory Seat ได้เหมือนกันนะครับสองตำแหน่ง ตัวรถแล้วก็ดอกกุญแจสองตำแหน่งนะครับ เป็นหนังสีดำแบบนี้นะครับ รถใหม่นะครับ เพดานจะเป็นสีครีม แล้วก็หลังคาซันรูฟนะครับ อันนี้ เพดาน ตรงช่องแอร์ตรงนี้สังเกตไหมครับเขาจะเป็นสีแดง ทำให้รถนี่มันดูเด่นขึ้นเลยนะ เข้ามาแล้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้สามก้านสปอร์ตมากนะครับ แต่เป็นรูปแต่ตรงนี้สัญลักษณ์ ปุ่มรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียง info ตรงนี้นะครับ info คือเช็คค่าเฉลี่ยน้ำมัน กดเปิดกดเซตลบนะครับ มันก็จะวัดความเร็วที่เราขับอยู่ตอนนั้น อ่า จอ เอ็ม ไอ ดี เป็นแบบดิจิตอล สีดำมองแล้วไม่แสบตานะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ก็น้ำมันคงเหลือ นะครับนี่ขึ้นสีแดงแบบนี้สีส้มคือจะหมดถังแล้วนะครับ ปรับความสว่างตรงนี้ได้ จับ trip A trip B ได้ รุ่น ซี เอ็กซ์ สาม Comfort ในล่าสุดนะครับ เขาจะไม่มีหน้าจอตรงนี้ Active Driving Windshield นะครับ จะถูกตัดออกเพื่อให้ราคาเนี่ยถูกลงมา อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงเนาะ นะครับ ในส่วนของจอจะเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เหมือนมันได้สองนะครับ ทัชสกรีนได้ในตอนจอด Airbag นะครับ มีให้ หกตัวเลยนะครับ รวมม่านนิรภัยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ได้เยอะกว่ามาได้สองนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่คู่หน้านะ ได้หกตัวเลยนะครับ ในส่วนของ Airbag นี่ดู งานวัสดุภายในนะครับ เป็นแบบนี้ ขอบประตูจะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ แล้วก็โครเมียมตรงนี้ นะครับทำให้รถมีความหรูหรามาก จอ เจ็ด นิ้วทำอะไรได้บ้าง เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆ แอร์อัตโนมัติ นี่เลยอัตโนมัติมาให้ ถ้าเป็นแบบนี้คืออัตโนมัติ แล้วก็ที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือ Wireless Charger ตัวนี้นะครับ ชาร์จแบบไร้สายได้ด้วย นะครับ เกียร์ ออโต้หก สปีดนะครับ ให้ความนุ่มนวลแม่นยำและมีประสิทธิภาพ พร้อม manual mode ก็ได้ สปอร์ต เพิ่มเข้าไปในการแซงนี้ให้ ปุ่มตรงนี้ Center Commander นะครับ ที่เรียกกันนะครับ ปิดเสียง ปรับการใช้งานต่างๆ ตรงนี้ ออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้ นะครับ อันนี้เป็นที่วางแขน ตรงนี้มันสามารถล็อกแก้วได้ด้วยนะครับ ผมผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ นี่ นี่ล็อกแก้ว นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็ก นะครับ เรามาดูในส่วนห้องผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยนะครับ ของ ซี เอ็กซ์ สาม Comfort อืม ตัวนี้ก็เหมือนกันเลย หนังสีดำแล้วก็ด้ายขาวเนาะ ไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับ ของ ซี เอ็กซ์ สาม Comfort ตัวนี้ นี่ก็เป็นเบาะหนังสีดำ เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำ เข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง เพดานเป็นสีครีมนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะครับ ไม่แคบนะครับบางคนจะว่ารถมาสด้านี่แคบทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ Skyactiv กันหน่อยนะครับ ของ ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ โลโก้ Mazda ตรง ตรงนี้เนาะแล้วก็ Skyactiv G ก็หมายความว่าเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ ตัวนี้เป็น คนละบล็อกกับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ให้แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสี่ นิวตันเมตรนะครับ นั่นคือแรงบิดของเขา ที่ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ จะต่างกัน ซี เอ็กซ์ สาม เครื่องยนต์ตัวหนึ่ง ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mazda สาม อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้า เป็นอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ จะคนละตัวกันนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่อง สองพัน เหมือนกัน แรงม้าแรงบิดต่างกันนั่นเอง อ่า ตัวนี้ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นกรองอากาศ เนาะ ตัวนี้เป็นแผงฟิว กล่องฟิวไว้ง่าย ได ชาร์จ ไดสตาร์ท นะครับ อยู่ด้านล่าง อันนี้จะเป็นปัดน้ำฝน ที่เติมน้ำ น้ำมันเบรกก็มี min กับ max เช่นเดียวกันนะครับ min กับ max ระดับน้ำก็มี F กับ L L นี่คือน้อย F นี่คือเต็ม full นั่นเอง ก็ไม่แนะนำให้เติมสูงจนเกินไปนะครับ เพราะว่า ตอนเราขับไปน้ำมันจะขยายตัวขึ้น ตอนเครื่องยนต์มันร้อนนั่นเองนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม เครื่องยนต์ Skyactiv G สองพัน
รถ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ในปี Model Year สองพันยี่สิบสอง ก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ เพราะว่าได้ส่วนลดเยอะนะครับ ลูกค้าก็มาสนใจเยอะ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้นะครับ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ